อบจมหาสนุกสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมบุกไปอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงเสียงโอ้โหนคุณฝนธนสุนทรคนสวย
สวัสดีค่ะ คนที่หัวหินหน้าตาดีที่สุดอะ
ถ้าเราไปที่เพชรบุรี
อุ้ยคนเพชรบุรีหน้าตาดี
พร้อมหรรษาฮาเฮกับช่วงใหม่ของรายการ
ขอตอบตลาดแตก
ข้าวเหนียวกับแม่ค้าอันไหนมันกว่ากัน
แม่ค้ามันกว่า
ทำ
ขายพวกขนม ขายพวกไก่ทอด
ชวนคุยแล้วเอาของให้กิน
แล้วเราหลอกลูกค้าได้กี่คนแล้ว
เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสน
จะสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยบ่าย 3 โมงตรงวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคมนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะจ๊ะ